สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆมื้อนี้ สวัสดีวันอาทิตย์ ตื่นสายจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นอนแซ่บอากาศเย็น เพิ่งตื่น ว่าให้หมาอาหารให้หมาพี่น้อง เลี้ยงหมา ตื่นมาก็อยู่กับหมาเนี่ยแหละพี่น้องหมาก็หมาโรงงานเพิ่นดอกบ่แม่นหมาเจ้าของหมาโรงงานเจ้าของมันเล็ดไปแล้วมันตายแล้ว แซ่บบ่ เอาให้กินเด้อแต่ซ้ำทงย้านเราบ่เซาจักเที่ย อ้าอากาศหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลบสิบองศา อากาศข้างนอกเป็นน้ำแข็งหมดแล้วพี่น้องตอนนี้ หิมะตกลงมาเมื่อวานก็เป็นเกล็ดน้ำเป็นน้ำแข็งเบิดละ หนาวบ่หนาว หนาวบ่หนาวก็ห้องฟรีซดีดีล่ะพี่น้อง น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเบิดอะ <laughs> เฮ้ย นอนกำลังตื่นมื้อนี้นอนดีคัก อ้าย พี่น้อง
이 회장님, 시경에서 나왔습니다. 모시고 왔습니다. 갑시다. 금방 받아올 테니까.
사일구가 나던 천구백육십 년 그해 그달인.
สวัสดีครับพี่น้อง อย่าถามว่าความหนาวเย็นส่ำใดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด ขนาดขอบประตูขึ้นเกล็ดน้ำแข็งอะ ขนาดขอบประตูไอ้ห้องกินข้าวห้องครัว ขึ้นเกล็ดน้ำแข็งอะพี่น้อง ห้องฟรีซดีๆนี่แหละข้างนอกตอนนี้ พอเราบ่เชื่อขูดให้เบิ่งเลย น้ำแข็งเด้พี่น้อง <laughs> อย่า คักบ่พี่น้อง อี หนาวบ่หนาวก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลง ตอนห้าโมง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตกแบบนิ่มๆวันนี้ ตกแบบไม่มีลม หิมะพี่น้อง หิมะตกอีกแล้ว ตกแบบนิ่มๆ จับให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ว่าสิจับให้เบิ่งครับ บ่เห็นเว้ย ตกทุกครั้ง ตื่นเต้นทุกครั้งก็หิมะนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม